สวัสดีครับผม joker515 ผมอยู่ช่วงฮอน11เข้าสู่ EP ที่ 6 ไม่น่าเชื่อว่าผมจะหน้าด้านทำมา 6 EP แต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อมีคนเขาอยากดูมา ผมก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นจะน้อยเยอะๆก็ตาม แต่ว่าแค่มีผมก็โอเคทำให้ได้ครับผม ก็มีคน request มาพอสมควรสำหรับ Berserker กับ Hammer ครับผม ก็ถ้าเราตีกันสดๆ no item no skill Berserker ค่า stack หรือ status จะดีกว่าหน่อยฮะ ก็ damage แรงกว่าอยู่ 5
Have you found something that needs to be hit really hard?
HP Berserker เลือด เยอะกว่าประมาณ 100 ถ้าตีกันสดๆแบบนี้ครับ ใจเย็น ตีกันแบบไม่กด item ไม่กด skill Berserker ก็น่าจะชนะผม เพราะว่าตีแรงกว่า 5 แล้วก็ HP เยอะกว่าด้วย แน่นอนตีกันเป็น 10 ทีอย่างนี้ 20 ทีอย่างนี้ ยังไง Berserker ก็ ชนะ ต่อไปก็ผมที่คน request มาคือกด ulti บวกเลย โอเค เรามาดูว่า ulti ของแต่ละฝ่ายมันทำอะไรบ้างครับผม ก็ ulti Berserker จะลด debuff และ stun 70% แล้วก็ได้ โบนัสความเสียหายทางกายภาพ 9% ของ HP ทั้งหมด ก็น่าจะเลือดเยอะก็น่าจะตีแรงขึ้นมาอีก แต่ในที่นี้เราไม่มี item ไง มันก็จะด้อยๆไปหน่อยสำหรับ ulti มันก็ไม่ได้ช่วยเพิ่ม damage มาสักเท่าไหร่ครับผม ก็ 9% 2,000 ก็เพิ่มประมาณ 180มาทาง Hammer ครับผม
Why wait when we can smash something?
Hammer ที่จะเน้นไปทาง damage โดยเฉพาะ ulti มันเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง 150% นะผม ก็คำนวณยังไง ก็คำนวณเอาเองเอา 140 คูณ 150% นะ
Have you found something that needs to be hit really hard?
มาดูนะ ผม เราก็มาลองบวกกันเลย ตึกตึกบวก
It seems hell has
ปังยังไง รู้สึกว่า Hammer จะตีแรงกว่า 40 ครับ เห็นไหม Berserker ขึ้นคี350 เหมือนกันฮะ แต่ว่าตี damage เข้าจริงๆ ไม่ถึงครับผม เข้าแค่ 200 กว่า
Have you found something that needs to be hit really hard?
200 ถ้วนประมาณนั้นเท่าที่ผมเห็น แต่ Hammer ตีอยู่ประมาณ 240 ก็ Hammer เป็นฝ่ายชนะไปครับผม
Alrighty then.
ถ้าบวกกันโดยกด ulti ไม่มี item โอเค ก็รู้ผลเป็นที่เรียบร้อยครับผม แต่ผมพูดในทุกๆคลิปเสมอครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บอกว่า Hammer มันดีกว่า Berserker เกมจริงๆนั้นมันอยู่ที่หลายปัจจัยทีม item นู่นนี่นั่น ผมบอกในทุกคลิป แต่ก็ต้องบอกอ่ะ เพราะมันจะมีไอ้หน้าโง่ที่มาดูคลิปใหม่และไม่เข้าใจ สิ่งที่ผมจะนำเสนอ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ไปเพียงแค่นี้ครับผม ก็ใครอยากดูตัวอะไรก็สามารถ request มาได้ครับผมไปแล้วครับ
Demons do not scare me.